ช่วงนี้ทำไมเครียดๆจัง อ่านหนังสือก็ไม่ค่อยเข้าใจ
ห้าพันบาทค่ะ อยู่ดีก็ได้ห้าพันแม่อู้ คืนทุนเวอร์เอาเป็นว่า ทีมก็ชนะ หนูก็ได้ห้าพันครบแล้วค่ะวันนี้เลย ไผ่ชนะหรือว่าชนะ ไม่มีทีนี่แหละค่ะมาเครื่องเขียนนาน อี คิว Cover ติดทนนานทั้งวัน
ทำไมช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยง่าย เครียดแล้วก็ไม่อยากทำอะไรเลยอะ
แกเคยดูแลสุขภาพตัวเองจริง ๆ บ้างไหม
การสร้างเสริมสุขภาพคือ การปรับพฤติกรรมและวิถีชีวิต เพื่อให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรง ไม่ต้องรอให้ป่วยก่อนแล้วจึงค่อยรักษานะคะ เรามาสร้างเสริมสุขภาพกันไปพร้อมกันนะคะ
เริ่มง่ายๆด้วยการทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ลดหวาน มัน เค็ม ดื่มน้ำให้เพียงพอ สุขภาพดีๆ ได้ที่จานของเราค่ะ
สุขภาพใจนะคะสำคัญไม่แพ้สุขภาพกาย เราต้องรู้จักพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย หากิจกรรมที่ผ่อนคลายทำให้เราไม่เครียด แต่เมื่อเราเกิดความเครียด เราก็ต้องรู้จักบอกคนอื่นหรือระบาย ซึ่งสามารถสร้างความสุขให้แก่ตัวเองได้ค่ะ
เธอเธอทำไมช่วงนี้ดูเครียดๆอ่ะ
เราพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพออะ
งั้นเราไปหาที่เดินเล่นพูดคุยกันดีไหมไปกันดีกว่า
ได้ได้โอเค
เดินเร็วทำไม เมื่อกี้ไปเดินเล่นเป็นไงบ้างดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมากขอบใจมากนะที่พาเราไปเดินเล่นอ่ะถ้าไม่มีเธออะเราก็ไม่รู้จะไปแบบพบปะใครอ่ะ
อุ๊ย
จำเป็นต้องเข้าฟิตเนสทุกวัน เพื่อขยับร่างกายวันละสามสิบนาที ก็ช่วยทำให้หัวใจแข็งแรงและลดความเครียดได้แล้วค่ะ
การตื่นนอนให้ตรงเวลาและพักผ่อนให้เพียงพอเป็นพื้นฐานสำคัญของสุขภาพที่ดีนะคะ
การสร้างเสริมสุขภาพไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่คือการทำสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง เพราะสุขภาพที่ดีนั้นเกิดขึ้นที่ตัวเราค่ะ